เอาละครับ หลังจากใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะครับในการจัดกระเป๋าใบนี้ผมก็พบแล้วครับว่าผมสามารถ ใส่สิ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อกี้เข้าไปได้หมดแล้วนะครับลองดูนะครับ นะครับที่ด้านนี้นะครับที่ด้านนี้ นะครับ ผมจัดช่องนะครับสำหรับใส่ตัวกล้อง นะครับใส่ตัวกล้องนะครับ 650D ตัวโปรดของผม ลงไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีช่องเหลือนะครับกรณีที่เรามีสายสะพายกล้อง นะครับสายสะพายกล้องเนี่ยเราก็จะมายัดตรงนี้เข้าไปได้เลย นะครับยัดไปได้เลย หรือ <coughs> กำลังคิดอีกแบบหนึ่งนะครับคิดแบบหนึ่งว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีเลนส์สักตัวนะครับเช่นเลนส์แพนเค้กนะครับ40นะครับหรือว่า50ผมน่าจะยัดตรงช่องนี้ได้ นะครับตรงช่องเล็กๆตรงนี้ข้างล่างนี้ได้นะครับตัวกล้องเนี่ยเวลาเราวางขนาดนี้เนี่ยมันจะเอียงนะครับ เอียงลงไปนะครับ บนหน้ากระเป๋านะครับฉะนั้นเลือกเอาครับว่าเป็นแบบไหนเพราะบางครั้งนะครับสายสะพายพวกนี้เนี่ยจะว่าจำเป็นไหมก็จำเป็น นะครับฉะนั้นเก็บให้ดีครับโอเคนะครับอันนี้คือด้านนี้นะครับเราได้ที่เก็บ เรียบร้อยแล้วนะครับที่เก็บของตัวกล้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะครับ อีกด้านหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง นะครับด้านนี้นะครับผมเอาเลนส์กับแฟลช นะครับใส่ลงไป เห็นไหมครับ นะครับก็คืออันนี้เลนส์นะครับ55นะครับ55 220แล้ว250นะครับแคนนอนใส่ไปนะครับช่องนี้เนี่ยผมใส่ตัวแฟลชของ Yongnuo นะครับ568 EX นะครับลงไป นะครับเห็นไหมครับว่าใส่ได้แล้วเวลาหยิบใช้งานก็สะดวกด้วยนะครับ ไม่มีอะไรบังนะครับ นะครับ เก็บไว้เรียบร้อย นะครับกระเป๋าไม่โป่ง นะครับกระเป๋าไม่โป่งไม่พอง นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรียบร้อยนะครับดูนะครับถ้าเราล็อกให้เรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกเรียบร้อย นะครับเราเวลาใช้งานนะครับ เราก็สะพายกล้องตัวนี้ตัวกล้องนี้ปรับความยาวได้นะครับปรับความยาวได้ตามลักษณะของแต่ละคน นะครับเรา นะครับที่ด้านหลังนะครับก็จะมีสายเส้นหนึ่ง <coughs> สายเส้นนี้นะครับสายเส้นนี้ กับสายเส้นนี้นะครับไว้ทำไมนะครับก็คือรัดเอวครับ รัดกับช่วงเอวของเรานะครับบางครั้งเราสะพายกล้องพวกนี้ไปแล้วช่วงเดินทางนะครับบางครั้งเราไม่อยากให้กระเป๋ามันแกว่งหรือว่าอะไรครับ การแกว่งกระเป๋าเนี่ยทำให้เรารำคาญนะครับเราก็สามารถปรับตรงนี้นะครับปรับความยาวตามรอบเอวครับ รอบเอวนะครับ แล้วก็เวลาใช้ก็คือล็อกเข้าไป นะครับล็อกเข้าไปแล้วก็โอบรอบเอวเรานะครับเราล็อกนะครับโอเคครับเวลาสะพายนะครับเวลาสะพาย ครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับสะพายลักษณะนี้ นะครับ เวลาหยิบใช้งานนะครับเวลาหยิบกล้องใช้งานนะครับเราก็ไปดึงกระเป๋ามานะครับด้านหน้ากดซิป นะครับ แล้วก็ ดึงกล้องมาใช้งานได้เลย นะครับ แค่นั้นนะครับใส่กลับคืน นะครับใส่กลับคืนอาจจะยุ่งยากตรงเรื่องสายนิดนึงแต่ว่าผมว่า ก็จำเป็นนะครับเป็นเรื่องจำเป็น โอเคนะครับเรียบร้อย ครับผม ก็คง จบการรีวิวนะครับกระเป๋า นะครับของ Caden รุ่นTriangle Portable Sling Bag นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ลอง หาดูนะครับ ใบราคาไม่แพงแล้วสะดวกค่อนข้างสะดวกการเดินทาง นะครับขอบคุณครับ